ไปต่อกันที่เรื่องราวของการส่งเสริมผู้ประกอบการการทอผ้า
อืม
นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเรามีการดึงในเรื่องของภูมิปัญญาต่างๆของชาวบ้านหรือผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าภูมิปัญญาเหล่านี้เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นความสามารถพิเศษเป็นภูมิปัญญาที่ล้ำค่าของคนไทยนะคะ
อืม
อย่างเช่นที่จังหวัดตราดเองค่ะ ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชน ปิดโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการทอผ้าของจังหวัดตราด พร้อมกับมีการแสดงผ้าทอมือผืนแรกของจังหวัดค่ะ นายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เป็นประธานในการปิดโครงการพร้อมกับมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมตามโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการทอผ้าจังหวัดตราดจัดขึ้นที่ห้องประชุมของโรงเรียนวัดบางปิดลางค่ะซึ่งสำหรับในครั้งนี้นะคะกรมการพัฒนาชุมชนมอบหมายให้กับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดดำเนินโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการทอผ้าจังหวัดตราดค่ะเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะที่พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณต่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทยโดยเฉพาะการอนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดินค่ะประกอบกับคณะรัฐมนตรีก็มีมติเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปี 2563 นะคะเห็นชอบมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการให้สวมใส่ผ้าไทยซึ่งก็เป็นช่องทางในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการผ้าโดยขอความอนุเคราะห์จากผู้ประกอบการโอท็อปในจังหวัดตราดและจังหวัดต่างๆสนับสนุนกี่ทอผ้ารวมทั้งสิ้น 25 หลังค่ะมอบให้กับกลุ่มอาชีพทอผ้าโรงเรียนบ้านธรรมชาติล่างจำนวน 10 หลังกลุ่มอาชีพทอผ้าบางปิด 10 หลังแล้วก็โรงเรียนวัดบางปิดล่างอีก 5 หลังค่ะพร้อมกับการฝึกอบรมเป็นระยะเวลาถึง 30 วันนะคะโดยมีครูที่มีภูมิปัญญาด้านของการทอผ้าจังหวัดมหาสารคามจำนวน 4 ท่านร่วมเป็นวิทยากรอยู่กัน 1 เดือนเต็มๆเลยทีเดียวค่ะซึ่งหลังจากการอบรมในครั้งนี้ก็ได้มีการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมโดยจังหวัดตราดค่ะก็มีผ้าทอมือเป็นครั้งแรกของจังหวัดตราดขึ้นโดยกลุ่มทอผ้าบางปิดซึ่งทางนางสาวสวภาสรรพสิริเป็นผู้ทอผ้าสีเหลืองความยาวอยู่ที่ 17.55 เมตรแล้วก็จัดโครงการนี้นะคะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับกลุ่มทอผ้าในจังหวัดตราดได้อย่างแท้จริงซึ่งอย่างไรก็ตามก็จะมีการนำไปต่อยอดสู่การออกแบบลายผ้าประจำท้องถิ่นของจังหวัดตราดต่อไปค่ะ